หนึ่งเรื่องราวที่ผมรู้ว่าหลาย ๆ คนรอฟังแน่
พี่ก็รอพูดค่ะ
<laughs> ครับผม
จะบอกว่าความภูมิใจมากๆหนึ่งแหละภูมิใจที่มีลูกชายหล่อนะคะสำหรับครูเพ็ญศรี
อ่า
สองคือหนุ่มน้อยคนนี้ไม่น้อยนะเต็มตัวแล้วนะ
ใช่
หนุ่มคนนี้เป็นคนที่มากความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นการ ร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นการเล่นละครเล่นซิทคอมเป๊ะมากเป็นคนที่เป็นเขาเรียกว่าน้ำครึ่งแก้วพร้อมรับความรู้ทุกวันทุกวัน
ครับ อ่าพร้อมเรียนรู้
พร้อมเรียนรู้และสำคัญคือทำการสิ่งใดในบทบาทไหน เขาทำการบ้านได้ดี และเป็นคนที่ทำทุกอย่างให้ทุกคนมีความสุขรวมถึงแฟนคลับคนไทยและแฟนคลับต่างชาติด้วย
ครับ อ๋อ
สำคัญกว่านั้นคือจะทำอะไรก็ตามเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง ตอนนี้ห้องข่าวบันเทิงคนรอชมมากเลยค่ะพี่อาร์ม
เพราะว่าเทรนด์ Twitter ห้องข่าวบันเทิงอันดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะยอมใจแฟนๆของน้องมิวศุภศิษฏ์จะบอกว่ายอมใจพี่กี้เหมือนกันนะฮะ
จ้ะ ทำไมคะ
นี่เป็นแบบว่าหัวอกครูเต็มที่เลยนะภูมิใจในลูกศิษย์ขนาดนี้
ภูมิใจในลูกไม่ใช่ลูกศิษย์ภูมิใจลูกชายนี่แหละค่ะ
ลูกชาย นะฮะสุดพลังเลยนะครับ
อืม
มาอัลบั้มเต็มนะนี่ครั้งแรกในชีวิตของมิวเลยนะฮะกับอัลบั้ม 365 นะครับเป็นศิลปินไทยเพียงคนเดียวที่พุ่งทะยานเข้าสู่อันดับ 13 Global Digital Artist Rankings โอ้ยจะไม่ภูมิใจได้ไงอะ
ภูมิใจ
วันแรกนะฮะบน iTunes ครับเพราะหลังจากที่ปล่อยอัลบั้มออกมาในเวลาไม่ถึง 12 ชั่วโมงนะทั้งตัวอัลบั้มนะฮะแล้วก็เพลงต่างๆทะยานครับขึ้นสู่อันดับหนึ่งและก็ท็อป 10 ในหลายประเทศทั่วโลกท่ามกลางศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมายในชาร์ตนี้นะฮะถือว่าน้องประสบความสำเร็จสุดๆเลยในฐานะนักร้องเลยนะฮะนับว่าแฟนๆเนี่ยก็ต้องภูมิใจครับ
คือจะบอกว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนี่แหละมาจากความตั้งใจ เป็นศิลปินวัยรุ่น เป็นศิลปินที่มากความสามารถจริง ๆ วันนี้บอกจากใจเลยว่าในนามครูเพ็ญศรี
อืม
นะเขาฝากมาเขาวิดีโอคอลคุยกับน้องมิวเลยหนุ่มมิวต้องเล่าเรื่องราวความประทับใจนี้ให้เราได้ฟังกันค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
ดีใจมากครับ <laughs> เพราะว่าเพิ่งมาเป็นศิลปินเนี่ยก็กำลังจะครบรอบ1 ปีวันที่ 1 สิงหาคมนี้ครับผม แล้วก็ไอตัวที่ปล่อยเพลงไปเนี่ยมันเป็นการฟรีอัลบั้มก่อนทาง iTunes ครับผมก็พอมีแฟนๆสนับสนุนเยอะมากเนี่ยก็ดีใจมากๆดีใจมากๆจริงๆครับผมเพราะว่าทุกๆเพลงเนี่ยตั้งใจทำมากทั้ง10 เพลงเลยทั้งตัวผมเองแล้วก็ทีมงานทุกๆคนทั้งศิลปินทั้งโปรดิวเซอร์ที่มาช่วยทุกคนก็ตั้งใจมากๆแล้วพอกระแสตอบรับดีก็ดีใจมากๆครับผมเกินคาดมากๆเลยครับ คือผมแค่เอาจริงๆทำเพลงมาทั้งหมด10 เพลงเนี่ยรู้สึกว่าอยากให้ทุกๆเพลงมันคุณภาพ ในตัวของมันเองแต่ว่าพวกกระแสตอบรับอะไรที่มันแบบเกินคาดมาพวกนี้ก็ดีใจมากๆแล้วมันยิ่งทำให้แบบ มีแรงมีกำลังใจในการทำงานต่อ ก็จะได้ฟังพร้อมกันวันที่ 1เลยครับผมแต่ว่าก็จะแล้วแต่โซนว่าแต่ละ region เนี่ยเวลาเป็นยังไงก็จะปล่อยน่าจะประมาณเที่ยงคืนครับผมก็จะได้ฟังกันแล้ว ทุกๆแพลตฟอร์มครับก็อยากจะบอกทุกๆคนนะครับผมว่าคิดถึงมากช่วงนี้ก็อาจจะบอกคิดถึงบ่อยหน่อย
สิ่งหนึ่งคือขอชื่นชมความตั้งใจของน้องมิวเวลาได้รับหน้าที่ทำอะไรเขาตั้งใจมากๆและที่สองคือห้องข่าวบันเทิงนะคะขอชื่นชมแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จอีกหนึ่งก้าวของน้องมิวสู้ค่ะขออยู่เคียงข้างตลอดไป
ครับ สุดๆเลยนะฮะเข้าใจหัวอกแฟนๆเลยนะที่เทรนด์
ค่ะ
Twitter มาเพราะว่าเขาคิดถึงไง
ใช่แล้วค่ะ
พอเป็นเรื่องน้องมาก็อยากจะตามน้องนะครับ
ค่ะ
ดีใจด้วยนะครับ
ครับ
มาที่เรื่องของหนุ่มเต้วิศรัตน์กันบ้างนะฮะโอ้โหเขาบอกว่า